ช่างมินครับ
ครับว่าไงครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าผมจะย้ำหัวสแลนใหม่ครับ
อ๋อผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอได้ไหมครับผม
ได้ครับผมเดี๋ยวถือว่าการสอนพอดีเลยครับ
ได้ครับ
ครับ ครับผมอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็คือ1นะครับหัว RJ45 นะครับหรือว่าหัวแลนนั่นเองที่เรารู้จักกันนะครับ2นะครับผมสายแลนนะครับอันนี้ผมขออนุญาตปอกก่อนนะครับผมเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับกับ3ครับผม ครีมย้ำหัวแลนนะครับผม
อันนี้ช่างมินใช้เป็นของอะไรครับเนี่ยยี่ห้ออะไรครับ
ผมใช้เป็นของยี่ห้อ G-Link ครับผมอันนี้ก็ถือว่าคุณภาพดีใช้ได้เลยนะครับ
อุปกรณ์พวกนี้เราสามารถซื้อได้ทั่วไปเลยถูกป่ะครับ
ใช่ครับผมสามารถซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ช่างได้เลยครับผม ครับป่ะเดี๋ยวผมจะมาย้ำกันเลย ครับผมหลังจากที่เราเรียงกันเรียบร้อยนะครับผมก็ให้ทำการตัดให้มันเรียงกันเท่ากันนะครับผม
แสดงว่าครีมนี้ใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับเนี่ย
ปึ๊บ ใช่ครับได้ทั้งตัดทั้งย้ำเลยโอเคหลังจากที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้ทำการเอาหัว RJ45 นะครับมาใส่ได้เลยนะครับผม ที่ก็ใส่ไปได้เลยนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับผมให้เอา หัวนะให้เอาเครื่องย้ำนะครับผมให้เลือกของ 8P นะเพราะว่า 4P เป็นเพราะว่า 6P เป็นของสายโทรศัพท์นะครับ
อ๋อมีขนาดของมันถูกป่ะครับ
ถูกต้องครับผมใส่ไปได้เลยปุ๊บ พอใส่เสร็จปุ๊บให้บีบแน่นที่สุดนะครับผมบีบได้เลยปุ๊บแล้วก็ปล่อย แล้วก็กดออกมา เรียบร้อยแล้ว ผมเดี๋ยวผมจะลองเอาสายแลนที่เพิ่งต่อนะครับมาใช้กับกล้อง IP ดูนะครับผม ผมขอเสียบเข้าสวิตช์แป๊บนึง
อันนี้เป็นสวิตช์ PoE ถูกป่ะครับผม
ถูกต้องครับผมมันแอบอยู่ด้านหลังนี้นะ โอเคมา3 2 1ปุ๊บ ตึ้งตึ้ง
อันนี้แสดงว่าใช้ได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับผมแสดงว่าไฟเข้านะครับผมจากนั้นก็ต้องดูที่สวิตช์อีกทีนึงนะว่าไฟ กระพริบไหม
ขออนุญาตดูครับ
ไฟขึ้น แสดงว่าสายแลนเส้นนี้ใช้ได้ตามปกตินะครับผม ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับวิธีการต่อสายแลนเบื้องต้นนะครับผมก็การต่อสายแลนเนี่ยถือว่าเป็นทักษะพื้นฐานของช่างเลยนะครับผมส่วน user ก็ถ้ามีติดไว้ก็ถือว่าดีเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับครับ